สวัสดีค่ะ นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่า เพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้มาฟังการบรรยายเรื่องเคหสถาน ตัวอย่างบ้านฮวงจุ้ยจากป๋ารอนค่ะ
ตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้คือลานหมิงถางอย่างที่พี่รอนบอกนะแม่ไปหลบล่มๆแล้วกันใครกลัวร้อนเนี่ย ยิ่งใหญ่ยิ่งดีอย่างน้อยเท่ากับบ้านเราล้มลงมานะ เออก็คือ จริงๆอ่ะวัตถุประสงค์อย่างที่บอกว่าความหมายของมันหรือว่าความต้องการก็คือ เราต้องการให้มันมีพลังมันเหมือนแท้งน้ำบ้านเรามีแท้งน้ำใหญ่เราใช้ใช้น้ำเยอะแค่ไหนก็ได้มันไม่มันไม่มันไม่มีปัญหาหรือเป็นน้ำมันอย่างเงี้ย เราอยากไปไกลๆเรามีเป้าหมายไกลเราต้องการไปไกลแต่ว่าเรามีน้ำมันน้อยนิดเดียว พอเราเร่งเครื่องจะไปปั๊บหมดแล้ว หมดแล้วก็ต้องหยุดรอจนกว่าน้ำมันจะมานะมันก็ทำให้เราขาดช่วง อาจารย์ก็เรียกแบบนี้ว่าอุปสรรค เห็นไหม มันมีสองอย่างคือหนึ่งคือถ้าเราไม่มีพลังเราก็ต้องมีแท้งน้ำน้ำประปาไหลบ้านเราไหลน้อยเราต้องมีแท้งน้ำใหญ่ ใช่ไหมแต่ถ้าน้ำประปาบ้านเรามันไหลเร็วมันไหลเยอะแท้งน้ำเราก็ไม่ต้องใหญ่ก็ได้มันก็พอใช้เหมือนกัน เห็นไหมมันไม่ได้มีหลักตายตัวว่าต้องขนาดไหนต้องแค่ไหนมันดูที่มาของพลังที่มาบ้านเราว่ามันเยอะมันน้อยแค่ไหน นะอ่ะส่วนตรงนี้เขาก็พยายามสร้างสภาวะให้มันเป็นหยางเพราะพลังเวลามันมันเคลื่อนที่ในสภาวะที่เป็นหยางมันจะเคลื่อนที่ได้เร็ว นั่นมันหมายถึงว่าความปรารถนาเราเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้มันจะมาได้เร็วขึ้น รวดเร็ว นะ อ่ะเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บข้างในก็มีส่วนกวนบ้านนี้ก็เหมือนกันบ้านนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กั้นห้องมีห้องนอนห้องเดียวเห็นไหม แต่ตรงนี้คือกลางบ้านพลังก็จะมารวมกันตรงนี้แล้วก็กระจายไป ฉะนั้นทุกห้องเนี่ยเราก็ไม่ได้กั้นมีห้องนอนห้องเดียว ต้องการให้พลังมันเคลื่อนที่ได้ง่ายๆสะดวก อันเนี้ย สภาพแบบจริงๆเลยให้ดูว่า อันนี้คือไม่ได้เปิดไฟนะแต่ว่าอยู่แบบเนี้ยอย่างน้อยบ้านจะต้องได้ขนาดนี้นี่คือสว่าง อ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องเปิดไฟอนุญาตให้ห้องนอนห้องเดียวที่ พอมืดครึ้มได้ แต่จริงๆมันจะ มันจะมีไฟนะเขาจะมีแอร์มีเปิดอะไรแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แจ้งเขาก่อนเขาไม่ได้เตรียมมาให้ก็แต่แต่ก็ เราก็จะได้รู้สึกว่า อันนี้คือสภาพที่ควรจะเป็น นะอย่างฉากอันนี้เขาวางไว้ก็เพื่อกันไม่ให้เห็นประตูหลัง เวลาพลังเข้ามาปุ๊บถ้ามันเห็นประตูทางลงข้างหลังมันก็จะวิ่งออก เพราะเรามีฉากไว้เพื่อบังคับให้พลังไปคือไม่ไปห้องนอนก็ไปที่โต๊ะอาหาร เห็นไหมอ่าส่วนโต๊ะทำงานนี่เขาก็ มีเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อ่ะตัวนี้นิดนึงก่อนที่ออกไปนี่ที่ที่ที่น่าสนใจคือห้องนอน นะห้องนอนห้องนอน บ้านนี้ไม่มีเสาบ้านนี้ไม่มีเสาเพราะว่าเราต้องการให้พลังมันโฟลว์นะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างที่เนี่ยมันเลยไม่มีเสารับ
แล้วถ้าบ้านมีเสาล่ะถ้าบ้านลูกศิษย์มีเสา
บ้านมีเสาก็ต้องดูว่าตำแหน่งเสามันอยู่ตรงไหนถ้ามันอยู่กลางบ้านเราเคยคุยไปแล้วว่ามันก็ไม่ดี มันจะทำให้พลังมันมารวมตัวกันไม่ได้
ย้อนกลับไปดูรายการ
นะ อ่าไปดูรายการฮวงจุ้ยแล้วกัน อ่ะอันเนี้ยเนี่ยเราจะให้หมายอยากให้มาดูห้องนี้เพราะว่าเราจะได้ทำความเข้าใจกับห้องนี้สมมุติถ้าเป็นห้องแบบนี้ตำแหน่งที่ตั้งเตียงได้คือหัวเตียงไปทางนี้ กับหัวเตียงไปทางนี้ นะหรือหัวเตียงเอียงๆเหมือนเตียงท่านอาจารย์แบบนี้ ได้แค่นั้นเองหัวเตียงไปข้างนี้ไม่ได้สมมุติถ้าเราหัวเตียงนี้ ปลายเท้าเราจะไปทางนู้นใช่ไหมปลายเตียงคืออะไรคือหน้าบ้าน เท่ากับว่ารั้วเข้าบ้านเราอยู่ตรงนี้พลังต้องวิ่งอ้อมเพื่อจะเข้าบ้านเรามันเข้าไม่ได้ เพราะพลังมันกลับตัวไม่ได้เนี่ยมันก็จะกลับเป็นเสียหายแล้วหรือถ้าเราหัวเตียงเรามาอยู่ทางนี้ เราปลายเตียงไปทางนี้ พลังเข้ามาก็กระแทก พอพลังมันกระแทกเราปุ๊บ มันก็ต้องวิ่งอ้อมอยู่ดีเพื่อจะเข้าปลายเตียง เห็นไหมเพราะตำแหน่งอย่างนี้กลายเป็นว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นอัปมงคลเลยต่อให้ตำแหน่งห้องนอนนี้มันถูกต้องนะ แต่ถ้าคุณนอนไม่ถูกมันก็กลายเป็นเรื่องเสียหาย เห็นยังสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ทิศทางหรือตำแหน่งสำคัญที่สุดคือโฟลว์ของพลังมันต้องถูกก่อน หลังจากนั้นเรามีความรู้มากขึ้นไม่รู้เปิดได้ป่ะลองเปิดไปดิอันนี้คือห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน
เปิดได้เปิดได้เปิดเลยค่ะ
เปิดเลยค่ะ อันนี้คือห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนะ อยากให้ทุกคนเห็นว่า อ่ะเนี่ยที่เขาเรียกว่าห้องน้ำ หลายคนพออาจารย์บอกไม่มีห้องน้ำในบ้านเราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้ยมันยากว่ะ ใช่ไหม ไม่มีห้องน้ำแล้วกลางคืนแม่จะทำยังไงแม่จะฉี่ยังไง อย่างนี้ยากไหมแม่
นอกบ้าน
ฮะ ไม่ยากใช่ไหม อ่ะเนี่ยมีแสงมีลมผ่าน มีความปลอดภัยอันนี้คือห้องน้ำที่อยู่นอกบ้าน เห็นไหมเพราะฉะนั้นในบ้านมันจะไม่มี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 อับเลยมันจะไฮยีนร้อยเปอร์เซ็นต์ครัวไม่มีส้วมไม่มีในบ้านจะไม่มีเหม็นไม่มีกลิ่นอาหารไม่มีกลิ่นห้องน้ำ ไม่มีความชื้น มันอยู่แค่วิธีคิดว่าจะทำยังไง มันไม่จำเป็นรูปแบบ นะอันนี้คืออาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนแล้วอยู่นอกบ้านเป็นยังไง เนี่ยเราเห็นภาพแล้วจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ป่าคะสงสัย
ว่า
ว่าปลายเตียงเป็นหน้าบ้านแล้วเราขึ้นข้างบ้านได้เนี่ยค่ะ
จริงๆเราขึ้นข้างไหนก็ได้ นะไอ้คนขึ้นเหมือนประตูบ้านน่ะหน้าบ้านมันหันไปทางนี้ใช่ไหมแต่ว่าประตูบ้านมันจะเข้าด้านข้างได้ไหมไม่มีปัญหาอะไร แต่โดยหลักธรรมชาติพลังมันจะเข้าข้างนี้
แล้วเราถ้าถ้าอันนี้ต่ำ
อ่ะถ้าไปอยู่คอนโด
อ่าถ้าอันนี้ต่ำ
อ่า ถ้าอยู่คอนโดแล้วจำเป็นต้องขึ้นอีกทางหนึ่งอาจารย์จะให้วางพรม เป็นตัวกำหนดว่าเวลาพลังเห็นแล้วจะรู้ว่าอันนี้คือทางเข้า เหมือนที่เราเอาพรมไปวางไว้หน้าบ้านก็จะเป็น marking ว่าอันนี้คือ ทางเข้า
แสดงว่าเราสามารถขึ้นทางหน้าประตูบ้านก็ได้ขึ้นทางปลายเตียงก็ได้
ปกติต้องขึ้นทางนั้นล่ะค่ะแต่อันนี้เป็นเตียงจีน
อ๋อปกติตรง อ๋อ
คนจีนเขาใช้ขึ้นทางนี้
มันไม่เออมันมันมันไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะขึ้นทางไหนนึกออกไหม
ต้อง
เราขึ้นด้านข้างไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าพลังมันจะเข้าทางนี้
ต้องบอก อ๋อ
อ่า
ปกติเราปกติเราก็ขึ้นอย่างนี้
ยกเว้นถ้า
ใช่ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อืม
ใช่
เราขึ้นด้านข้าง
ถูก
แต่ตรงนี้ก็ให้โล่งไว้ไง
อยู่แล้ว
ไม่เพราะว่าก็กลัวพลัง
มังกรกับ
ไม่
ไม่เกี่ยว
เสือ
ได้ไงเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอามังกรกับ
ก็เลยเราก็เลย
อันนี้
เสือ
พยายามขึ้นทางนี้ไง
เอาขึ้นทางนี้ก็ได้ถ้าขึ้นได้ก็ไม่เป็นไรไม่ผิดไม่ผิดอะไร
ไม่เป็นไร ได้ใช่ไหม
แต่ไปปีนขึ้นหัวเตียงแล้วกัน
ฮะ
มังกรกับเสือ
เอาเตียงไปทางหน้าต่างกันได้ไหมได้
ก็ได้ไงก็เหมือนอันนี้ก็เป็นหน้าต่างไงที่ผมบอกพี่ไงแค่ใส่ม่านแบบเนี้ย
ได้ แต่ว่าพอดีทิศทางของท่านอาจารย์เป็นเหนือใต้
เนี่ยแค่ม่านแค่นี้พอแล้วไม่จำเป็นต้องไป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 ทึบกว่านี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเค แต่อย่าเปิดหน้าต่างพอเราเปิดหน้าต่างปุ๊บมันจะมีลมม่านมันจะขยับพอมันขยับมันถือว่ามันไม่นิ่ง ปัญหาคือเราต้องการให้มันนิ่ง
อันนี้คือทิศเหนืออันนี้ตะวันออกเฉียงเหนือหน้าบ้านตะวันตกเฉียงใต้
อืม เห็นไหม
ใต้ เหนือใต้
ฮวงจุ้ยมันไม่ได้เรื่องยากหรอก
ท่านอาจารย์มีทิศมงคลทิศนี้อย่าไปเลียนแบบ
เออมันเป็นเฉพาะเฉพาะ
อยู่ที่เลขฮวงจุ้ยของแต่ละคน
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ละคน นะอ่ะเนี่ยอย่างอย่างอย่างกระจกเงาอันนี้สำคัญอ่ะกระจกเงาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอยู่ได้เพราะว่าอันนี้คือหน้าบ้านใช่ไหม อันนี้คือหน้าบ้าน พลังจากรั้วถึงหน้าบ้านแล้ว ใช่ไหมพอถึงหน้าบ้านแล้วอันนี้คือส่วนเกินละไม่เป็นไร มีกระจกแบบนี้ได้แต่ถ้ากระจกอันนี้ไปอยู่ตรงนู้น ไม่ได้แล้วเพราะว่าพลังจะเข้าบ้านถูกกระจกผลักออก ถูกไหมอ่ะสมมุติถ้ามาอยู่ตรงนกนี้พลังจะเข้าบ้านถูกกระจกผลักออก
กระจกต้องไม่รับพลังเต็มเต็ม
เออเห็นไหมเนี่ยมันก็ทำให้เราพลังมันไม่ไปถึงบ้านเราเราก็สามารถไม่ไม่สามารถควบคุมได้อันนี้คือเรื่องอะไรคือเงินเก็บ คือกำไร
เต็มเต็ม
คือคือคนส่วนใหญ่เขาไม่ไม่เข้าใจแล้วแล้วเราจะพยายามไปแก้ว่าเอาไอ้นู้นมาใส่ไอ้นี้มาใส่มันทำไม่ได้มันไม่มีประโยชน์นะ อ่ะเดี๋ยวเราออกหลังบ้านเลยนี่หลังบ้านนี่ก็เป็นห้องน้ำนอกนะ อันนี้คือวิธีการใช้งานที่ อ่ะอ่ะ อันนี้คือ คือเราต้องเข้าใจอันนี้คือทำให้ดูคือวิธีการใช้งานนะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องการเคลื่อนที่ของพลังประตูมันก็อาจจะมีประโยชน์ได้ นะครับ อ่ะดูอย่างนี้ประตูบ้านนี้ซึ่งจริงๆอ่ะประตูหลังบ้านควรจะเปิดเข้า เพราะว่าจะเป็นการหน่วงให้พลังมันออกจากบ้านเราช้าที่สุด นึกออกไหมอ่าประตูหลังบ้านประตูทุกทุกบานในบ้านจริงๆควรจะเปิดเข้าบ้านเออ นะเออแต่ว่าอันนี้เราทำให้มันเปิดออกเพราะว่าเราเข้าใจว่าพลังมันเคลื่อนที่แบบไหน พอเราเปิดประตูออกมา จากในบ้านเราเปิดมาปั๊บอย่างนี้ เราจะเห็นอะไรก่อนเราจะเห็นประตูครัวก่อน เห็นไหมเพราะว่าสายตาเรามันจะถูกบัง โดยบานประตูเราจะไม่เห็นส้วม นะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราบังคับพลังไม่เป็นเราเปิดประตูบ้านทางนี้ พอเราเปิดประตูหลังนี้ปุ๊บเปิดออกมาปุ๊บเราจะเห็นอะไร เห็นส้วม ไม่เห็นครัว เข้าใจยังงั้นเราต้องการให้พลังไปครัวหรือไปส้วม
อ่า
อ่าไปครัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบังคับ direction มันให้มันวิ่งไปที่ครัว อันนี้นี่คือการถ้าเราเข้าใจ concept ของการเคลื่อนที่ของพลัง เราจะรู้ว่าอะไรคือเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น ประตูตรงกันก็เหมือนกันบางคนเขาก็บอกว่าประตูตรงกันไม่ดีแต่ไม่รู้หรอกเพราะอะไร เออจริงๆประตูตรงกันมันไม่ดีเพราะว่าพลังมันต่างคนต่างวิ่งไปชนกัน พลังมาชนประตูห้องครัวก็ขุ่น น้ำที่จะใช้ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เห็นไหม อ่ะเรียนมาแล้วแก้ไง เออก็เอาพรมวางไว้หน้าครัวอันหนึ่ง ไว้หลังบ้านอันหนึ่งเสร็จ แค่นี้ หรือถ้ามันวางพรมไม่สะดวกทำอะไรได้อีก พลังชอบอะไรต้นไม้เอาต้นไม้มาวางตรงที่แม่ยืนสักต้นหนึ่ง ใช่ไหมอ่ะพลังมันก็จะวิ่งไปหาต้นไม้ก่อน หรือแสงไฟ เอาโคมไฟติดให้มันฉายลงพื้น เป็นแสงพลังมันก็วิ่งไปหาแสงก่อนมันก็ช้าลง มันมีตั้งหลายวิธีเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจ concept ว่าเขาต้องการอะไรอยากให้ทำอะไร นะอ่ะไปต่อห้องครัวไม่ต้องไปดูมันหรอก เปิดประตูไปให้มันถึงเตาก่อนอย่าให้อะไรมันตัดเตาลองดูตัวอย่าง ไอ้ที่บิดบิดที่เตาเนี่ยเขาเรียกหน้าบ้าน นะเออ อ่ะส่วนนี้หลังบ้านนะ หลังบ้านถ้าอาจารย์เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นลักษณะเป็นเนินลูกเล็กๆหลังบ้านมันก็เลยต่ำทีนี้พอหลังบ้านต่ำเนี่ยโดยธรรมชาติพลังมันจะไหลจากสูงไปหาต่ำ นั้นมันจะไหลออกไว นึกออกไหม อ่าเราก็ต้องแก้ไขเราก็ต้องควบคุม อย่างที่เราเคยสอนไปว่าตั้งหินไว้เพื่อทำให้หลังบ้านมันมีความหนักมากขึ้นนะเราก็ใช้หินใช้หกลูก อันนี้หินอาจารย์ก็ลูกเล็กลูกเล็กๆเนี่ยหกลูกเห็นไหม ไม่ใช่ลูกเท่ามะพร้าวเหมือนที่เราเอาไปใช้กันนะนี่ลูกขนาดนี้ อืมนี่แปดลูก